ขอขอบใจเฟซบุ๊กไก่หน่อยปากเซ้ตัวแท่นจำหน่ายกาแฟโบตาพีห่านเสือป้ายโคฟองจรวงดนตรีซ้อนเผชรเทื่องแสงตู้ล้โพงไทเกอร์ซาวยาสมุนไพรเล่าไต,าตากาผู้เขาเขียวห่านซีเจสปอร์ตขายอุปกรณ์กีฬาเป็นจะเอาเมียไหม่คือไต้เห็ดเบียกเครื่อนเบียกซ่านเองเมี่ยโบเห็ดซอยบอกโอ้ยเสียวเ้ยโบให้เบ้าดอกเรื่องเบียกเรื่องงานนี่ในเฮื่อนในซ่านก็มีแต่เฮานี่แล้ว บ่านนั้นเมียยังว่าเฮาในีโบเห็ดเวียกเฮ็ดงานเห็ดแต่เวียกเวียกโบเห็ดเมียออกมาจังซีแจ๊กเสียวเห็ดสำได้แล้วเฮาก็ได้เวียกกลางคืนเดตตัวเห็ดอยู่บ่นอกจากเวียกกลางเว้นแล้วตัวต้องเห็ดเวียกกลางคืนน้ำหดมันจะฉถือใจเขาผู้หญิงหันโอ้ยเสียวเอ้ยกระทั่งเวียกกลางเว้นกทั้งเวียกกลางคืนหันแล้วเฮาหันบ้านนั้นเมียยังว่าบอดีอยู่ว่าเฮาหันโบเห็ดเวียกโอ้ยแจ๊กสีวาจังไดไว้กันสีบอกเป็นเปนตกะจะเป็นจังไดเว้โมเมนต์ตัวโบจำ อันนั้นในเขาบอจ้ำยังเสียวจ้ำปลาเด็กถวยเก่าหันแล้วจ้ำปลาแด็กถวยเก่าม่ยิ่งเขามากเลยจ้ำปลาเด็กถวยเก่าหันจ้ำใ้เขาคูขึ้นแหงดีเนี่ยนักนบอผู้ยิ่งเขามากเนี่ยนักนบอโอ้เขามากใ้จ้ำปลาเด็กถวยเก่าเนาะแมนได้เสียวมันขาดบอดได้เตัวนี้ตัวตรงจ้ำใ้เขาดูดูได้ตัวนี้นี่ตัวปลาเด็กถวยเก่านี่เขาใจที่ว่าปลาเด็กถวยเก่าม็นยังหันเขาใจเสียวเขาใจโอ้ยเขาบอกบ่แมนสิงโง่ปนันเนาะ เขาหยาด่าตัวโบหูหูอยู่น้อหยาด่าบวเทียนโดนมากเลยโบหูค้ามซับโบหูตีขั้วไม้สันดอกหูอยู่น้อเออกระสันเจ้าหน่อยเหมือนแรกนี่เขาสิจัดการให้เขาสิจำให้เพื่อนเบิงเบิงจำให้เพื่อนขาดปวดเสียวโอ้สมมาผ้าขวานเด้อเขาสิกราฟคนเด้อเสียวเด้อบัดนี้เด้อเอ้าสิกราฟแล้วบ่เสียวโอ้มีเวียกแน่เขากับโบเดมาแวะโตโดนก็เลยลองมาแวะเบิงมาอยู่กินจังได เด้อเด้อเซวกลับก่อนโอเคโอเคส่งดี้เซวส่งดีขอบใจขอบใจเซลเด้อมือหนาจังสิมันดินน้ำใหม่ห้วยจ้อยพัอแล้วตอนนี้มอบของกินของย่กันฮะขนาดเน,นานะนี่จะใส่กับซีมีจะซีครับใส่แล้วแล้วเฮ้ยแล้วแล้วเ,เอาเฮ้ยเจ้าปลาแดกเสพเสพเอาอีหล่ะเจ้าปลาแดกอีหล่ะ ซาเมื่อแล้เจ้าประเดกนี่โอ้ยกระแนงมาคลองขู่ยิงตะวันนี่คอยใส่ถวยเกา่าให้เจ้าได้หนีถวยมุ่นถวยมัง่งเจ้าโดนได้หนีเฮ้ยเจ้าจะพาเขาขกินเจ้าประเด็กหนอนี่มาทุกมื้อทุกเวทนี่มาเอากะเรือนแนวของมาขูยิงแต่ว่าประแดกถวยเก่านี่โอ้ยคำสิพาวเข,า,ขาทุกข่อยแง่ไหนหันปลากันซะโอ้ยมีแง่กับกินน้ำกันไปก่อนเฮ้ยโอ้ยขเขาเลี้ยงใครกุ้มก็ตายซะเอาคือว่าจังสันคือว่าจังสันบาดนี่โอ้ย แผนหมอตุยนี่บ่ได้เรื่องเด้อ่าให้จำประแดกสวยเก่าคูมือคูมือเนี่ยห้อบ่มักคือไทยบานนี่ตีโอ้ยสำมบ่น้ำมันสิป้าหัวห้องอีกตีนี่แผนหมอตุยนี่บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องโอ้ยหมอตุยนี่จังได้เด้อเนาะแผนหมอนี่คือบ่ได้เรื่องได้เล่าเอาไปามาเช็ดในห้องกับเนี่ยป้ากันสำรึนี่เบื้องโทรหามันก่อน Oh, oh. มวลเป็นมวลเว้ยโอ้ยตุ๊กตานี่เ้าดีดีนีเ้าดาดาได้นี่ได้ฮึไปโทมาบัดน,นี่คัดควงแยมดินเถอะเนาะหน่อยมอจอยโทมาหยังฮลัโลโหลฮัลโหลตุยบมอเออตุยนี่นาบาจะได้เออ วิที่ที่ตู้บอกเข้าหันโบได้ผลเว้ยมาบ้านเมืองเขาก็เฮ็ดกันเมื่อถีบได้ตัวนี้นี่มันก็ได้ผลเมื่อได้ตามที่เขาเห็นมานี่จะได้จ้ว่าตัวเห็ดบบได้ผลโบได้เรื่องโบได้เรื่องเอาไปเอามาเมีเ่ยเฮ้สิป,ปาส้าย่อนซำห้วยเถืองขันสิป,ป้าผุนบบห้วยสิโบ,บป้าจังได้เมีเ่ยว่าผ้ากินแต่แจวปลาแดกผ้าทุกผ้าเนาี่เมี่ยสิป,ป้า สามมือแล้วเด้เา้าพาเมียกินเจีวปลาแดกันนับแต่มือตัวบอ่อเข้าฮอกกับกินแต่เจีวปลาแดกันมาเลยเอาเอาตัวบ่อนี่มันต่างไหนได้หนิบ่อดีๆีบ่อคักๆเบิง้งตัวจำหยังเดียวนี่นี่จำเจีวปลาแดกเจีวปลาแดกตัวฮับบ่อขันบอ่อฮะเจีวปลาแดกปุกโป๊กแก้วกินนี้ดีหนิบอ่อ โอ้ยหาเจ้อเอ้ยสมพอ่อดอกเมีอยอยากปากระแนวตโตบอกว่าให้จำปลาเด็กถวยเก่าเนาะจักมืออเลยหันผ้าเขากินหันสามมือโอ้ยหาเจ้อเอ้ยป้าน,นั้นว่าเขาใจเขาใจมันโมเมนแนวนานมันโมเมนจ์จำปลาเด็กถวยเกาเ่าแนวนานเอาเนน้าแนวไรสั่นความหมายคข้ามาปลาเด็กถวยเกา่าเขาสมเทียบสมเทียบว่า ให้ตัวจำอันของแสบของผู้หญิงนะที่มันมีน้ําติโตเขามาแต่เกิดท่านะะม่นยังของแสบติโตผู้หญิงโอ้ยมันสอยู่ทองน้อยลุมทองน้อยใต้สบือแล้วก็ใต้ทองน้อยไปน้อยนึงนี่นะเอออันนั้นแหละอันนั้นของผู้หญิงแล้วที่เฮาอยากให้ตั่นนนะโอ้ให้เฮาจำมันนั่นแม่นบ่เลี้ยน้ําไ้แห้งดีบ่โอ้อันนั้นแหละหันแหละของแซ่บเลยหันจำโลด จำคูมือแหงดีจำสอบเพีแรงแหงดีผ really. <Jac into suicide> ู้ยิ่งเข้ามาใข้จำจำโลดเขาใจเด้ตี้บอดนี่ขันบอกจะสั่นเ้ากับหูเ้ากับเขาใจอยู่ดอกเ้ากับบดไง่โต้วบวาละเอียดบางแล้วหันเนาะขันโต้วบอกละเอียดขึ้นจังสี่นีเข้ากับเขาใจสิเป็นยังเออเขาใจแลลวก็ทนนี้แหละทนนี้แหละโอ้ยจอยเอ้ยจะเป็นมึงโง่เนาะ โบจกักกอดค่ำเปียบเปื่อยค่ำสมเทียบอุย้ยยินต้อดอกตึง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 ถึงตึงอ้ย้ย็นแท้เดเย,ย็นแท้ด้ทางไหนเฮ้ยยังหายอยู่บ่หายอะไรพากินตายเต่บปไะด้ะโอ้ยมันผิดผ่าดทางด่านเต็นิกน้อยนึงเฮ้ยอยาว่าสั่นวาสีเด้อ คอยคอต่ำมนันานจ้ะในตี่หัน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 โอ้ยเขาอยากได้ยินคำนี้มาเต้มเมื่อเอาการพุ่นเจ้าพ่อมตื่นโตวันนี้เลยว่ะเฮ้ยแสดงว่าโต๊ะโรคเนาะอืมไปถ่าอยู่เทิ่งเด้อเจ้าหน่อย่อชิขึ้นไปหาเด้อได้ได้เฮ้ยกูชี้จับไม่เจ้าคักคักโอ้ยจะมาดนมานานแท้ดิป่านนี้ป่านานี้มาจ้อยจอยมาต,มาต,มาตีมาจับกองซ่บนี่นะมาแล้วเฮ้ย มาไปได้อีกเนาะก็ถือติดข้องมานำเน้ะพีจิตตั้มมันจจเจา้าคักคากกว่า,าเธออืมอุตตรใส่ได้ค่อยๆเจลประแดกน้อยหนึง่งขั้นตื่มเกลืออีกน้อยหนึ่งนี่ซ้ำเจียวประแดกโรด,ดนี่ เอ้ยสิได้บ่มีผักตัดเด้เนาะโอ้ยเฒ่าสินป้าเอ้ยจะไปนูรู้ขี้หมาตัดแต๊ะอีสังเด้เนาะอือจังเอามึงจังอืมัมันมผักกกง้มัมอกแกมนันนี่คือสิแซ่บเฮยเนาะโอ้ยสเนาะับ่จักขี้มาตตจังจักอัน เจ้าทำคอยจับนังเห้ยทำมาแล้วจำเป็นอย่างกระดักกระดอเอาก็เรื่องว่าเจ้าให้คอยจำกะจำยูเขา่าจำบมเป็นกะบบต้องจำเอาเจ้าสิขีทีอีสังเห็นว่ามีของแสบขีทีหอดพัวบบดน,นี้บบให้จำกะบบจำม,มันกะบบได้แสบดืมเจ้าประเด็ดเพราะวันไหนดอกอันของเจ้าหันคอยกินเจ้าประเด็ดเอากระได้ขันเจ้าบ่ห้คอยจ้ำ โหดพ่ดอกขี่ทีท่หอดพัวตัวเองคอยบริขี่ที่ดอกแต่ว่าเจ้าจำบทเป็นเองอ่าจะเอ้ยจะไม่จะโงโ่เนาะบอกให้จำแนวนึงพัดมาจำเนวนึงโหดพ่อขั้นสี่ขี่ที่ขี่ตั้งแนวนี่นี่คอยบ๊อยู่น้ำดอกกอเชียวเมียมัโหดพ่ออีลี